ดวงชะตามิใช่ประกาศิต เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้มีการโคจรของดาวนะคะ ก็จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตั้งแต่ในช่วงของต้นเดือนจนถึงปลายเดือนนี้นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีมิถุนค่ะ รวมทั้งผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมิถุนนะคะสำหรับท่านใดที่ทราบความเป็นราศีก็สามารถอ่านตามความเป็นราศีได้นะคะ ส่วนท่านใดที่เคยผูกดวงชะตาทราบความเป็นลัคนาก็สามารถอ่านได้ตามความเป็นลัคนาเกิดของตัวท่านเช่นเดียวกันค่ะ การงาน ในครึ่งเดือนหลังนี้ การงานของชาวราศีมิถุนเองก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะมีงานเยอะนะคะ รวมทั้งเกณฑ์ของการเดินทางก็อาจที่จะเกิดขึ้นในตลอดในช่วงของปลายเดือนแบบนี้ แต่ว่าการทำงานหนักหรืองานหนักในช่วงระยะเวลานี้ก็จะส่งผลดีให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ ใครที่กำลังมองหางานทำนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานทำหรือท่านเองก็อาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของตัวการงานมีไอเดียมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามาทำให้ถึงแม้ว่าดาวการงานอาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยสนับสนุนในดวงชะตาของท่านสักเท่าไหร่ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รอนะคะช่วงเวลาที่จะให้ผลดี เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีมิถุนก็ไม่ควรที่จะย่อต่ออุปสรรคปัญหาที่อาจจะดูหนักนะคะในช่วงระยะเวลาแบบนี้ เพราะว่าถึงแม้ว่าในดาวของตัวการงานอาจจะยังไม่สนับสนุน แต่ท่านเองก็มีดาวโชคลาภเข้ามาช่วยเหลือมาสนับสนุนอยู่เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับท่านใดที่อาจจะรอในเรื่องราวของตัวการงาน อาจจะบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆที่จะให้ผลดีกับตัวท่านเนี่ยก็น่าที่จะเป็นในช่วงของกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ ชาวราศีมิถุนเองในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต้องบอกว่าท่านต้องพยายามสร้างโอกาสขึ้นมาด้วยตัวของท่านเองค่ะ เพราะว่าบางครั้งโชคลาภหรือโอกาสต่างๆ มันอาจจะไม่ได้มาจากบุคคลภายนอก มันอาจจะมาจากการที่เราสร้างมันให้มันเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงของปลายเดือนนะคะ ในช่วงของวันที่ 21 มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ชาวราศีมิถุนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง ในเรื่องราวของการติดต่อการเจรจาการพูดคุย ตลอดจนงานด้านเอกสารนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานั้นดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในมุมที่เสีย ก็อาจจะมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะตรวจสอบเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ต้องบอกว่าการเดินทางตลอดจนเขาเรียกว่าการเข้าสังคมมิตรสหายต่างๆจะแวะเวียนมาหาชาวราศีมิถุนได้อยู่บ่อยๆเลยค่ะ ตลอดจนการเดินทางก็อาจที่จะมีเกิดขึ้นได้บ่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ การเงินของชาวราศีมิถุนเองก็ต้องบอกว่าก็พอที่จะหมุนเวียนนะคะ พอที่จะได้จับจ่ายใช้สอยไปบ้าง ถึงแม้ว่าช่วงจังหวะนี้ชาวราศีมิถุนเองอาจจะยังไม่ได้จับในเรื่องราวของตัวเงินก้อน หรือลาภผลกำไรอะไรต่างๆ ก็ดูที่จะยังไม่เอื้ออำนวยให้กับตัวท่านสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังพอที่จะทำให้ชาวราศีมิถุนมีการจับจ่ายใช้สอยถึงแม้ไม่มาก แต่ก็เงินไม่ขาดมือ ในช่วงระยะเวลาที่ชาวราศีมิถุนอาจจะต้องระมัดระวังช่วงของการเสียตังค์อาจจะมีรายจ่ายใหญ่ๆ หรือเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเกณฑ์ของการเสียทรัพย์นะคะ ก็คือในช่วงของวันที่ 18 แล้วก็ 19 มิถุนายนค่ะ ความรัก ในมุมของตัวความรักในช่วงระยะเวลานี้สำหรับชาวราศีมิถุนก็อาจที่ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ทั้งแง่มุมของคนโสดและก็คนมีคู่ค่ะ คนโสดอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในมุมของตัวความรัก ท่านอาจจะมีโอกาสเจอความรักที่เขาเรียกว่าความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยสถานะการคบหาได้ หรือมีโอกาสที่จะได้เจอรักซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีมิถุนอาจจะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าท่านเองก็อาจที่จะได้เจอคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันอาจจะส่งปัญหาให้กับตัวท่านมีความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในมุมของคนมีคู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในมุมของตัวคู่ครองของตัวท่านก็อาจที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาความห่างเหิน ความไม่เข้าใจกัน ตลอดจนระมัดระวังปัญหาสุขภาพของคู่ครองของตัวท่านด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคู่ที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ อุปสรรค ในมุมของอุปสรรคในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องราวของตัวการงานค่ะ ซึ่งอาจจะต้องมีเรื่องให้แก้ไข นะคะอยู่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ รวมถึงบางครั้งความคาดหวังหรือการ วางเป้าหมายนะคะในเรื่องราวของตัวการงานก็อาจที่จะไม่เป็นไปตามเป้า หรือไม่เป็นไปตามสิ่งที่ท่านมีความคาดหวังนะคะ ในช่วงจังหวะนี้การคิด ริเริ่มหรือการลงมือทำอะไรต่างๆ ก็อยากให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีความละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ไตร่ตรองให้ดีนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าศึกษาหาความรู้ก่อน รอจังหวะที่ดาวใหญ่โคจรย้ายเข้ามาอยู่ในมุมที่ดี แล้วก็อาจที่จะค่อยลงมือทำก็ได้ ก็ไม่ช้าหรือสายจนเกินไปนะคะทริปสั้นๆในช่วงของครึ่งเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาของตัวท่าน ก็อาจที่จะมีเรื่องร้อนใจ มีเรื่องทุกข์ใจที่อาจจะเกิดขึ้น ตลอดจนในเรื่องราวของตัวการเดินทาง รวมทั้งมิตรสหายต่างๆ ก็อาจที่จะแวะเวียนนะคะ มาหาท่านในช่วงระยะเวลานี้ ซึ่งตัวชาวราศีมิถุนเองก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเพื่อนฝูงเยอะนะคะ ก็จะเป็นที่รักใคร่ของใครหลายๆคนด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนที่เข้ามาก็อาจที่จะนำพาทั้ง ปัญหามาขอคำแนะนำหรือนำพาตัวโชคลาภมาให้กับตัวท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมิถุน โดยที่ไม่ได้อิงตามพื้นชะตาดวงเดิมของท่านหนึ่งท่านใด เพราะฉะนั้นบางครั้งก็อาจที่จะตรงกับชาวราศีมิถุนบางท่าน แล้วก็บางครั้งก็อาจที่จะไม่ได้ตรงกับชาวราศีมิถุนอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎรวมทั้งผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎก็สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับท่านใดที่มีความชื่นชอบในการพยากรณ์หรือการ ดูดวงแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ